อ่าวันนี้ซีรีส์ตำรวจกาแฟนะครับ พามาร้านระดับแชมป์เลยนะครับ นี่กับ Crane coffee Roaster นะครับแถวบ้านพี่ตั้มเองนะเฉลิมพระเกียรตินะแถว แยกศรีนครินทร์นะครับ เฉลิมพระเกียรติย่านนี้แหละนะโอ้คือร้านเนี่ยดูดีทีเดียวนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ ที่นั่งมีประมาณไม่กี่โต๊ะนะครับแต่ว่า
แต่ว่าวิธีการทำกาแฟเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับก็การันตีระดับแชมป์นะรวมถึงมีกาแฟให้เลือกหลากหลายด้วยมาจากหลายประเทศนะครับ ดูราคานะครับ ถ้าไม่ได้ <laughs> อภินันทนาการจากเพื่อนพี่ตั้มคงไม่ได้มากินนะครับ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันเลยทีเดียวนะก็มีกาแฟหลากหลายประเทศทั้งปานามา เอธิโอเปีย โคลัมเบีย บราซิลหลากหลายเมืองเลยทีเดียวนะ ซึ่งก็มีแต่ละเมืองให้เลือกแยกย่อยลงไปอีกนะ และก็ราคาก็แตกต่างกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้นะพี่ตั้มก็จะมาสั่งตัวที่ถูกที่สุดนะไม่ใช่ตัวที่แพงที่สุดนะครับ ก็เป็นเอธิโอเปียราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะ เดี๋ยวเรามากินดริปเย็นนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดริปด้วยนะครับ ร้านนี้คือเขาเด่นเรื่องดริปใช่ไหมอ่ะก็มาดูวิธีการดริปนะ แล้วก็เป็นแบบดริปเย็นนะ อ่านี่นะครับ ก็บาริสต้านะครับเขาแนะนำว่าที่ร้านนะครับจะชงแบบใช้น้ำสองอุณหภูมิด้วยนะครับ รวมถึงเทคนิควิธีการที่แตกต่างออกไปนะ ก็จะมีวิธีการ extraction ที่มันแบบหลากหลายเทคนิคมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ละเมล็ดกาแฟก็ทำแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็วิธีการทำที่พี่ตั้มถ่ายมาคร่าวๆนะก็เดี๋ยวมาดูรสชาติกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยวก็มาใส่เจ้าหลอดตัวนี้นะครับ เพื่อจะ drop อุณหภูมิลงให้เย็นนะครับ แล้วก็ใส่ลงในแก้วอีกทีหนึ่งนะ
อ่านี่เห็นไหมพี่ตั้มดูดปื๊ดเดียวนะครับ เกือบหมดแก้วเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอร่อยนะครับกลิ่นรสชาตินี่ออกมาแบบเป็นเอธิโอเปียแบบเต็มๆนะครับ ได้กลิ่นที่ค่อนข้างจะดีนะครับ รวมถึงสิ่งที่สำคัญคือมันทานง่ายมากๆนะครับ body ไม่หนักนะครับ ก็เป็นสไตล์การ drip ของที่ร้านที่นี่นะครับ คือเขาจะค่อนข้างจะ ให้มันมีความเป็น light กินง่ายนะครับ ในทุกๆเมนูนะที่เท่าที่พี่ตั้มลองนะครับ ในเมนูอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนเมนูเอธิโอเปียนี่ก็เด่นชัดเลย ไม่มีความขมความฝาด ให้ได้เจอเลยนะครับ body เบาๆ กินง่ายดูดปื๊ดหมดเลยนะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอร่อยเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าพี่ตั้มก็ยังคิดว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ จากเอธิโอเปียที่พี่ตั้มเคยทานหรือพี่ตั้มเคยทำที่ร้านสักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ลองมาชิมดูนะครับ ที่ร้านนี้ได้นะครับ รวมถึงร้านพี่ตั้มเนี่ยก็มีนะครับ แต่ราคานี่แตกต่างกันมากนะครับ ของเขาหนึ่งร้อยสี่สิบ ของพี่ตั้มนี่สี่สิบเก้าบาทนะครับ ถ้าใครอยากจะมาลองผ่านไปผ่านมาประเวศคอฟฟี่ก็มีให้นะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองนะครับ วิธีการดริปเย็นก็แนะนำที่ร้านนี้นะ ชาติดี
แถมด้วยวิธีดริปที่แบบอลังการงานสร้างเลยนะครับ กับ Crane Coffee Roaster นะเอออร่อยจริงๆนะ ก็ลองมาทานดูกันได้นะครับนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาตามดูนะครับ ว่าจะไปที่ไหนยังไงนะครับ กับนี่เลยนะครับ ซีรีส์ตำรวจกาแฟนะ ก็ลองไปทานอะไรแบบนี้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนอะไปก่อนครับ สวัสดีครับผม